นี่ถ้าไปดูข้อมูล การศึกษาทั่วๆไปในกลุ่มผู้ป่วยที่ปวดหลังร้าวลงขาที่เกิดจากหมอนรองกระดูกเคลื่อนเนี่ย พบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รักษาได้และได้ผลดีขึ้นด้วยวิธีการอนุรักษ์ มีประมาณไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จำเป็นต้องรักษาด้วยการผ่าตัดนะครับการรักษาด้วยวิธีอนุรักษ์มีอะไรบ้างตั้งแต่การให้ยานะครับการรักษาโดยการไม่ใช้ยาด้วยวิธีการการให้คำแนะนำคนไข้ในการใช้ชีวิตการใช้หลังการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ เรื่องของการวิธีการฟื้นฟูนะการบำบัดด้วยวิธีทางการกายภาพนะการออกกำลังกายการให้ความร้อนการ ดึงหลัง shock wave อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งการรักษาด้วยวิธีการเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้คนไข้ ดีขึ้นปวดลดลงสามารถกลับไปทำงานได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีคนไข้ส่วนน้อยที่จำเป็นต้องผ่าตัดนะครับคือในรายที่มีหมอนรองกระดูกเคลื่อนจนกดกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง นะครับกล้ามเนื้อฝ่อลีบไปหรือทำให้ท่าเดินผิดปกติหรือมีผลกระทบต่อการขับถ่ายนะฉี่ไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้นคนที่รับการวินิจฉัยว่าเป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อนก็ไม่ต้องกลัวจนขนหัวลุกแล้วว่าจะต้องผ่าตัดทุกรายนะครับเพราะส่วนใหญ่การรักษาวิธีอนุรักษ์ได้ผลดีมากครับ